ย่าโอมนี่ก็บ่ได้เห็นโอมกับเมื่อวานนี่ก็ไห้คิดฮอด
จริงๆ แล้วพ่อแม่
ไปหาเพิ่น ไปหาเพิ่น ไปคุยไปเว้าไปนำ ไปกินข้าวนำ โอ้ เพิ่นละมีแฮง
อันนี้เดียวที่หลานก็คือทบทวนว่า กลางเว็นก็บ่ได้อยู่ ความอบอุ่นมันบ่คุ้มดี กลางคืนก็บ่ได้นอน ความดี คุยมาก็บ่ได้นอนนำลูก กลางเว็นก็บ่ได้อยู่ กลางคืนก็บ่ได้อยู่ ผลสุดท้ายเท่าป่านนี้
จริงๆ แล้วนะ พ่อแม่นะ ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกนะ ที่บ่อยากให้ลูกมาได้ พูดถึงว่า
โอ๊ย คือโทษ
พูดถึงว่าลูกที่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ นะ จริงๆ แล้วน่ะ ลึกๆ น่ะ คือแบบว่าเขาสิใช้คำเว้าแบบ บ่ต้องมาดอกลูก ย้านมันยาก
นั่นแหละ
ย้านยากการยากงาน ย้าน
อยากให้มาสิตาย
มาแล้วย้านบ่มี ย้านหมดเงิน ย้านเปลืองเงินนี่ พ่อแม่สิเว้าแบบนี้นะ แต่จริงๆ นะ ในใจลึกๆ นะ พ่อแม่อยากให้ลูกมา ตอนตะกี้ฉันเฮ็ดงานกรุงเทพฯ ฉันก็คิดอยู่ว่า เออ อีแม่ลาวเว้าแบบนี้แล้วบ่เมือก็ได้หว่าหั้นนะ มาที่นี่พอมาได้ยินแทนน้าสาวเว้าสู่ฟังว่า เธอฟังฉันดีๆ นะ สาวเหมาะเว้าสู่ฉันฟังนะ เธอฟังฉันดีๆ ฟังแล้วเธอก็คิด เก็บไปคิด ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่อยากจะเห็นลูก และก็ไม่อยากจะให้ลูกมา แม่นอยู่เว้านั่นนะก็จริงอยู่ แต่ว่าในใจลึกๆ น่ะ คืออยากให้มา อยากเห็นลูก แค่มาเห็นลูกก็มีความสุขแล้ว ฉันเลยมานั่งคิด โอ้ แสดงว่าอีแม่นี่ลาวอยากให้มา อย่างน้อยคือแบบ ลาวมีเรื่องทุกข์ใจจังซี่ ลาวก็เห็นเฮาเขาก็อุ่นใจเนาะหั้นนะ
กลางเว็นแทนที่ลูกมาสงกรานต์ทั้งที จักเท่าใดปี ปีละเทื่อ ก็ยังว่ามากะ รอมาก็บ่ได้ไปมีความสุขกับลูก บ่ได้ให้ความอบอุ่นลูก บ่ได้มีความสบาย อยากเว้าอยากจาอยากคุย รอคุยไปน้ำตาบ่อยากออก มันมีความทุกข์อยู่ในใจ
ฉันก็ดุอยู่ได้มา แต่บางเทื่ออีแม่กะ แต่อีแม่นี่ลาวเก่งอยู่ ลาวบ่ไห้
กูก็มีแต่ไห้
แต่อีพ่อนี่ฮะ อีพ่อนี่คันเฮาบ่ายสิขึ้นรถลงเมือกรุงเทพฯ อีพ่อนี่ไห้เลย เออ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเห็นว่า อีพ่อนี่เบิ่งแข็งแรงกว่าอีแม่ แต่จริงๆ แล้วอีแม่นี่
ถ้าใจหัน
ใจอีแม่นี่แข็งแรงกว่าอีพ่ออีก
อยากกอด อยากกอด อยากดมลูก เย่ก็อยาก ความคิดของกูต่อย แต่ว่ามันเฮ็ดไปบ่ได้ ความรู้สึกของเฮานี่มันบ่มีความสุขใจนะ มันเฮ็ดคือเฮ็ดเป็นตัวตลก ว่าง่ายๆ
อันนี้เข้าใจ โอ้ย ตลกเฮาก็มักตลกเนาะ มักจริงจังเฮาก็มี
ลูกอะแหม
อ๋อ
เออ ว่าเพื่อนลูกมา
แต่เจ้าเชื่อบ่ว่ามันเห็นเจ้าไปนำฉัน และมันเห็นโมเมนต์ดีๆ มันเห็นเจ้ามีความสุขอะ ไม่มีลูกคนไหนไม่มีความสุขนะโอมเนาะ
มันก็เว้าอยู่ เจ้าอยากไปไสก็ไป
เออ
ไป เจ้ามีความสบายใจ เจ้าไปโลด
เพิ่นสิเบิ่งเฮาแนวใดก็อย่า ว่าแต่ลูกเฮามันเห็นเฮา มีความสุข แค่นี้ก็พอใจแล้ว
ว่าเฮามีความสุขใจส่ำนี้ แล้วเฮามาย้อนไปมื้อลูกมา บ่ได้อยู่นำลูกนะ
เออ เอาละ บัดนี้ก็สิได้อยู่แล้ว มาแล้วแม่ <laughs> มาแล้วแม่กุย บ่เห็นบ่ดี เออ ความในใจของแม่นี่ อยากอยู่กับลูก
ส่งไปให้ลาวเบิ่ง
เออ
จังว่าเห็นคลิปนี้น้ำตาหยาดพาบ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  อะไรก็ได้
โอ้ย พอแล้วทุกคน ดราม่าเกินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาบอกว่า เอ้า กูพาที่ กูเห็นแต่พาเดียวเป็นบ้า บัดนี้พาเดียวมาเล่นบทโศก
<laughs>
มันเป็นไปได้หมดนะคะ สำหรับมนุษย์นะคะ บางทีก็คิดเอาเองบ้าง คิดไปเองบ้าง บางทีก็แบบโดนกลั่นแกล้งบ้าง สังคมประณามบ้าง อะไรบ้าง หลายอย่างหลายแนว บนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะ
มาลางเทื่อก็คือหลานชั่วแบบนี้กะเหลียวเบิ่งมันอยู่บ่อยู่บ่นอน มันแทนที่ที่มันสิบ่คิดเห็นเฮาก็อย่า เฮ็ดให้ได้เฮาคือก็อดเอาอยู่ บ่แม่นดอกว่า
มันก็คิดอยู่เลยยาย ดีเลยแหละ เจ้าปล่อยไปนะ ตัดค้อนใส่มือมันนะ ถ้าเจ้าไม่ฝึกมันวันนี้น่ะ แกถึงวันนั้นแกจะไม่มีโอกาสได้ฝึกมันเลย และมันก็จะโตมาอย่างเป็นบุคลากรที่ไร้คุณภาพ
แม่น แม่น
เชื่อฉัน
ก็อดเอาบ่แม่นดอกว่าจะถึงมา
เว้ย
เฉียบเฉียบ
กูก็ยังเอาตัวกูบ่รอดอะ
เมื่อคืนนี้พอวันเกิด มื้อนี้พอวันไห้
สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณยาย กุ๋ย เธอฟังไว้นะ แม่เธอน่ะ อยากจะอยู่กับเธอ รักเธอ หลังจากนี้ไปก็กลับบ้านมาหาแม่บ่อยๆ นะคะ ความในใจของแม่ค่ะ